ส้มมาชนฮูลาฮุปของแสนสนทำไม แสนสนต่างหากที่เป็นคนชนส้ม
เอาเป็นว่าเราจะตัดสินตามกติกาแล้วกัน
แต่เพราะส้มมาชนแสนสนก่อนก็เลยไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะ แสนสนต่างหากล่ะที่เป็นคนชนส้มก่อน ฮะ
ฮูลาฮูปใครตกถึงพื้นก่อนคนนั้นแพ้ ถ้าอย่างนั้นนะแสนสนกับส้มเสมอกัน
ไม่ได้
ครูขอให้แสนซนกับส้มแยกกันไปอยู่คนละที่สักพักนะจ๊ะ แล้วถ้าใครใจเย็นลงหรือว่าหายโมโหแล้ว ก็ให้ไปพบครูที่ห้องพักครูนะจ๊ะ
เชอะ